คลิปนี้เราจะถอดฝาครอบสายพานไทมิ่ง นะฮะ ชุดนี้ออกทั้งชุดเลย นะครับเราเรียกว่าฝาครอบสายพานไทมิ่งตัวล่างตัวกลางและตัวบน โดยใช้ประแจบล็อกตัวทีเบอร์ 10นะเราจะเริ่มจากตัวบนก่อนนะครับก็คลายโบลต์เบอร์ 10 ครับ นะคลายให้หลวมก่อนก็ได้ครับทุกตัว คลายหลวมมาทุกตัวเลยนะ หลังจากนั้นก็เป็นไงครับใช้มือช่วยคลายจะเร็ว ประคองให้ดีนะครับ ฝาครอบสายพานไทมิ่งตัวบน หมดแล้วไปจัดวางให้เรียบร้อย นะฝาครอบสายพานไทมิ่งตัวกลาง เห็นไหม แล้วก็ฝาครอบสายพานไทมิ่งตัวอะไรครับตัวล่าง นะดูมีบูทนะ เห็นไหมครับ ออกมาแล้ว ก็จบครับ